วัดห้วยบง วัดห้วยบง ตั้งอยู่ที่ หมู่สี่ บ้านห้วยบง ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ เดิมเป็นวัดร้าง มีการค้นพบก้อนอิฐ ซากอาคาร และซากพระพุทธรูป ไม่ปรากฏหลักฐานที่ชัดเจนว่าสร้างขึ้นในสมัยใด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ มีนโยบายในการยกวัดร้างในพื้นที่อำเภอกัลยาณิวัฒนา ให้เป็นวัดที่มีพระสงฆ์ ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ ได้สนองงานคณะสงฆ์โดยการรับสร้างและอุปถัมภ์การสร้างวัดห้วยบง ในปัจจุบัน วัดห้วยบง เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และพัฒนาด้านจิตใจให้กับชุมชน เป็นสถานที่ศึกษาเรียนรู้ในด้านพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม วิถีชีวิตของชนเผ่า และเป็นศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาบนพื้นที่สูง ของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วัดห้วยบง มีสิ่งที่น่าสนใจหลายสิ่ง โดยเฉพาะการวางผังแม่บท อันประกอบด้วย เขตพื้นที่สร้างถาวรวัตถุ เขตพื้นที่อุทยานการศึกษา เขตพื้นที่ศึกษาเรียนรู้ทางวัฒนธรรม และประเพณีชนเผ่า เขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมชุมชน เขตพื้นที่เศรษฐกิจพอเพียง ตามภูมิปัญญาชาวบ้าน และเขตพื้นที่ส่งเสริมพัฒนาอาชีพของชนเผ่า เขตพุทธาวาส มีพื้นที่ประมาณ สาม ไร่ ประกอบด้วย วิหารโถงแบบล้านนาประยุกต์ เป็นวิหารเปิดโล่ง ไม่มีฝาผนัง ซึ่งหาดูได้ยากในล้านนา ระบบรองรับน้ำหนักหลังคา ใช้ระบบคือ แบบม้าต่างไหม ประตูทางเข้าวิหารไม่ใช้นาค หรือมกระคายนาค แบบที่นิยมในล้านนา แต่ใช้ดอกบัวและไก่ ซึ่งไก่เป็นสัญลักษณ์ของชาติพันธุ์ปกาเกยอ อันเป็นสัญลักษณ์ของความขยัน ช่อฟ้าอันเป็นองค์ประกอบส่วนบนสุดเหนือจั่ววิหาร แกะสลักเป็นรูปปากนกหัสดีลิง ป้านลมแกะเป็นรูปนาค โก่งคิ้วและคันถวย ปิดทอง สลักเป็นลายพันพฤกษา ปราสาทเฟื้อง หรือส่วนที่ตั้งอยู่กลางสันหลังคา ประดับด้วย ตาเหลว และแตรเขาควาย อันเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคลในวัฒนธรรมล้านนา พระประธานในวิหารเป็นแบบพระพุทธรูปแบบสิงห์สาม กว้าง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เมตร สูง หนึ่งจุดเก้าเก้า เมตร แฝงปริศนาธรรมใต้ฐานพระ ให้ชาวปกาเกยอยึดมั่นในการทำเกษตรกรรมแบบพึ่งตนเอง จนตราบวันโลกเสื่อมสลาย มีศาลาบาทที่งดงาม มีพระเจดีย์ซึ่งอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ขนาดกว้าง เก้า เมตร สูง สิบเก้า เมตร มีลานธรรม ซึ่งประกอบด้วย รูปปั้นครูบาศรีวิชัย ครูบาขาวปี และครูบาวง ขนาดกว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร ยาว สาม เมตร และยังมีพระพุทธรูปอื่นๆ ตลอดจนเจดีย์ประจำวันเกิด ตั้งเรียงรายให้เคารพสักการะอีกด้วย